มาดูเกี่ยวกับเรื่องของการปิดโรงงานกันนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับอยู่นิคมอุตสาหกรรมย่านบางปู สองพันหกร้อย คนตกงานครับและเป็นโรงงานที่ผลิต เครื่องประดับจิวเวลรี่รวมถึงเครื่องประดับจิวเวลรี่เทียมที่ส่งออกไปทั่วโลกและรับจ้างผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่างที่คุณคุ้นหูกันดีคุ้นตากันดีด้วยนะครับเรื่องราวตรงนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะว่าบริษัท แมริกอต จิวเวลรี่ ประเทศไทยนี่นะครับ ซึ่งมีโรงงานผลิตแล้วก็ซ่อมแซมให้เจ้าอัญมณีเทียมรวมถึงผลิตบรรจุภัณฑ์เพื่อที่เอาไว้ใช้หรือใส่ในเครื่องเพชรอัญมณี รวมถึงอัญมณีเทียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเขามีสองโรงงานในประเทศไทยโรงงานแห่งหนึ่งก็คือที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูที่สมุทรปราการส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือว่าปิดโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการครับทีนี้พอปิดเสร็จเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการหยุดสายพานการผลิตของไอ้เจ้า จิวเวลรี่หรือเครื่องที่เป็นของเทียมตัวนี้หรือว่าของจริงด้วยนี่นะครับแล้วไงฮะเมื่อหยุดสายพานการผลิตคนทำไงฮะมีอยู่ทางเดียวครับไม่ย้ายก็ต้องตกงานจนในที่สุดเนี่ยนะครับพนักงานตกงานถึง สองพันหกร้อย คนและยุบสายพานการผลิตไปรวมอยู่ที่ที่เดียวก็คือโรงงานนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งแน่นอนนะครับ เหตุการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศในคลิปเดี๋ยวดูใน BTimes ของเราได้นะครับเราปักหมุดเอาไว้เนี่ยเป็นบรรยากาศของพนักงานหญิงสาวทั้งนั้นเลยนะฮะ รวมตัวเป็นจำนวนมากระยะห่างไม่มีแต่มีหน้ากากอนามัยถือว่าใช้ได้อยู่เนี่ยนะครับเก็บข้าวเก็บของในมือใส่ชุดไพรเวทเดินออกจากโรงงานกันเป็นคลื่นมนุษย์เลยเนี่ยนะครับในที่สุดเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นถามว่าทำไมแม้แต่อุตสาหกรรมเพชรพลอยอัญมณีจิวเวลรี่ก็ได้รับผลกระทบท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าโควิด สิบเก้า นี่นะครับทำให้สินค้าที่เป็นเข้าข่ายลักษณะของที่เรียกว่า ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นเนี่ยได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบขึ้นอย่างรุนแรงแล้วก็เป็นจำนวนมากด้วยที่สำคัญเนี่ยครับเรายังพบว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่นะครับทำให้การเดินทางการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงสินค้าเพชรพลอยอัญมณีซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเบอร์ต้นๆของโลกในการจัดที่บ้านเราเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถจัดงานแสดงนี้ได้ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมครับว่าอัญมณีหรือเครื่องประดับของ luxury หรือหรูหรานี่นะครับหนึ่งในพฤติกรรมที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันคือการต้องเดินมาทางมาดูด้วยตัวและตาของตัวเองโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเพชรความแวววาวหรือกะรัตหรือสเปคอะไรก็แล้วแต่ อย่าบอกว่าสั่งออนไลน์ได้อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับและเป็นพฤติกรรมและเป็นวัฒนธรรมด้วยซ้ำไปกับการที่คนชอบซื้อของหรูหราเนี่ยจะต้องไปได้เห็นตัวจริงเสียงจริง นะฮะ การปิดตรงนี้ไม่ใช่ว่าโรงงาน แมริกอตจิวเวลรี่ประเทศไทยไม่เคยปลดพนักงานมาก่อน ในช่วงของการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในรอบที่หนึ่งเนี่ยนะครับโรงงานของแมริกอตจิวเวลรี่ประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม ไฮเทคบางปะอินที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับรอบแรกเขาปลดพนักงาน สามร้อยถึงห้าร้อย คนแต่ตอนนั้นก็ถือว่าน่าจะยังพอกล้อมแก้มไปได้แต่พอเกิดการระบาดรอบที่สองเศรษฐกิจถดถอยอย่างมากเสียหายอย่างรุนแรงแล้วก็อุตสาหกรรมของจิวเวลรี่ได้รับผลกระทบมากพอเรามาดูตัวเลขการส่งออกในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปีที่แล้วซึ่งเปิดเผยโดยกระทรวงพาณิชย์ก็จะพบว่าถ้าหักทองคำออก เราจะเห็นว่าการส่งออกในกลุ่มของเพชรอัญมณีเครื่องประดับนั้นติดลบทั้งนำเข้าแล้วก็ส่งออกไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบเอ็ด เดือนแรกของปีที่แล้ว นี่คือความยากลำบากของอุตสาหกรรมตรงนี้จริงๆนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับการตัดลดค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งทำให้พนักงานที่โรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการตกงานถึง สองพันหกร้อย คนนี่นะครับก็ถือว่า ทำให้ปัญหาเรื่องของการที่พนักงานมีความสุ่มเสี่ยงจะตกงานต่อในอุตสาหกรรมประเภทอื่นๆนั้นก็ยังเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ สองพันหกร้อย คนนี่ยังไม่รู้เลยครับว่าจะ ไปสมัครงานที่ไหนเพราะว่ามันก็เป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับและอัญมณีเทียมเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า ในแง่ของตลาดของตลาด เครื่องประดับและอัญมณีเทียมที่ฟื้นตัวทั่วโลกตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในภาวะที่ปกติซึ่งพอจะมีเงินถุงเงินถังพอซื้อกันได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมบ้านเราที่มีคนตกงานเป็นจำนวนมากขนาดนี้นะครับ